ไม่ต้องหาที่พักแล้วเดี๋ยวพักที่บ้านบังเลย
โอ้โห
เออจัดไป
เกรงใจบ้าง
ไปต่างจังหวัดคืนนี้เลย
ฮะ
สนใจไหมสนใจไหม
ชวนชวนผม
เออไปไหมเฮ้ย
โอ้ย ใจเย็นบ้างใจเย็น
เฮ้ยไม่ต้องใจเย็นจริงฟรีหมดเลยฟรีหมดเลยเออเดี๋ยวจัดการให้
ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ละหมาดเสร็จแล้วทุกคนนะผมกำลังจะเดินไปที่ที่พักทุกคน ผมน่าจะต้องเดินไปทุกคนผมไม่กล้าโบกรถอ่ะวินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่น่ามีอ่ะทุกคน อากาศร้อนมากเลย
ไปไหนนี่
ครับบัง
เห็นเดินคนเดียวถือกระเป๋าหนักเปล่า
ครับครับ
ไปนี่มาจากไหน
ผมมาจากนราบังผม
นารา
มาถ่ายคลิปครับ
มาถ่ายคลิป
บังเคยเห็นผมอ่ะ
เคยเห็นเคยเห็น
เคยดูอ่ะ
เอฟ ซี เอฟ ซี
โอ้โห
Fizart VLOG Fizart VLOG
เออขอบคุณมากครับบังนี่บัง
เออเมาะบ้าจี้ครับเมาะบ้าจี้ทุกคนเฮ้ย
นี่
เอฟ ซี จริงๆ
เออขอบคุณมากครับบัง
respect respect
เออ
แล้วนี่จะไปไหนต่อ
ผมมาทำคลิปแบบเที่ยวปัตตานีบังผมว่าจะไปหาที่พักครับ
เที่ยวปัตตานี หาที่พักด้วยแล้วเดินลากกระเป๋าแบบนี้นะ
ใช่
เฮ้ยไปกับบังไหมไปเดี๋ยวไปพักบ้านบังก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปหาอะไรกินปัตตานีแต่เดี๋ยวเออจริง
จริงไหมบัง ผมไม่มีเพื่อนเหมือนกันบัง
เออมามามาขึ้นรถบังอะไรเอากระเป๋าขึ้นรถเลยกัน
โอเคโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวผมเอากระเป๋าขึ้นหลังนะครับบังโอเคโอเคโอเคทุกคนผมเจอบังคนนี้ทุกคนหนึ่งเดี๋ยวผมเอากระเป๋าขึ้นก่อน
ไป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  เออได้ได้ได้ครับได้
โอ้บัง ตื่นเต้นมากเลยบัง
โอ้ยบังตื่นเต้นมากกว่าเฮ้ยได้เจอไอดอลไอดอล
โอ้โห นี่
นี่ตอนนี้มี plan อะไรยังตอนนี้มาปัตตานีเนี่ย
ผมยังไม่มีเลยบังผมไปเรื่อยๆมั้ง
เรื่อยๆนะ
ใช่
ไอ้ยาพักไหนนอนนั่น
ผม
ครับไหนนอนนั่น
ใช่ใช่ backpack backpack แถวนี้มีแบบที่เตะบอลด้วยบัง
มี อยากอยากเตะบอลไหมล่ะ
ได้เออ
เฮ้ยเดี๋ยวพาไปเตะฟุตซอลแล้วฟุตซอลเอาไหมเตะบอลไหมเดี๋ยว
ได้ได้อยู่บัง
ได้นะได้นะ
ได้ได้ได้
เออได้จัดไปจัดไปเดี๋ยวกันเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดที่ที่ออกบังก่อนแล้วกัน
ได้ได้ได้บังบังชื่ออะไรนะบัง
นะ บังชื่อนนท์ครับบังชื่อนนท์
บังบังนนท์ผมเรียกบังบังนนท์โอเคโอ้
อ่าบังนนท์อ่าได้เลยได้เลยเออหลังจากนี้จะไปไหนต่อหลังจากเตะบอลเสร็จนี่มีแผนไหม
ไม่มีเหมือนกันบัง
ไม่มี
ผมว่าจะไปหาที่พัก
เออ หาที่พักไม่ต้องหาที่พักแล้วเดี๋ยวพักที่บ้านบังเลย
โอ้โห
เออจัดไป
เกรงใจบ้าง
ไม่ต้องเกรงใจเดี๋ยวเดี๋ยว
แค่บังพาผมไปเตะบอลก็โอเคแล้ว
เดี๋ยวหลังจากเตะบอลเสร็จเดี๋ยวจะพาไปหาอะไรกิน
โอ้โห
เออเอาไว้เอาไว้
รบกวนบังมาเนี่ย
ไม่ต้องรบกวนไม่ได้รบกวนเลยตาม้ไปเลยเต็มที่
โอ โอ้ทุกคนตอนนี้คือผมทำตัวไม่ถูกคนนะผมดีใจแล้วก็แบบ โอ้ดีใจมากที่ได้เจอบังในวันเนี้ยโอ้
เฮ้ยคนคนไทยด้วยกันมุสลิมด้วยกัน
อืม
เออ บางจะมีทริปไปเที่ยวกระบี่พอดีเลยตรังกาดใหญ่อะไรเงี้ยนะมีหมดเลย
อ๋อบังจะไปเหรอ
ไป
เมื่อไหร่บัง
คืนนี้
ฮะ
เออคืนนี้หลังจากแบบแต่ว่าดึกๆหน่อยนะประมาณโอ้นู่นเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยนะ
อ๋อคืนนี้บังจะไปต่างจังหวัด
ไปต่างจังหวัดคืนนี้เลย
อ๋อ
สนใจไหมสนใจไหม
ชวนชวนผม
เออไปไหมเฮ้ย
โอ้ย ใจเย็นบังใจเย็น
เฮ้ยไม่ต้องใจเย็นจริง
จริงเหรอบัง
เออจริงฟรีหมดเลยฟรีหมดเลยเออเดี๋ยวจัดการให้
บังจะไปไหนนะ
ไปกระบี่ไปตรังไปสงขลาไปหาดใหญ่
โอ้
สนุกสนุกนี่สนุกไปไหม
ไปได้
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
เออแต่ว่า
บัง บังโกหกผมไหมเนี่ย
ไม่โกหกนี่พูดจริงๆ
คืนนี้เลย
คืนนี้เลย
ทุกคน
เออ
ผมอึ้งเดี๋ยวเดี๋ยว
เออไม่ต้องอึ้งแล้วไม่ต้องไม่ต้องอึ้งแล้วจัดเลย
บังบังชวนผมไปเตะบอล
เออ
นอนที่บ้านบังผมก็อึ้งเลยนะบัง
เออ
ชวนผมไป
เที่ยว
คือผมกำลังทำคอนเทนต์นี่พอดีเหมือนกันบังผมกำลังไปอะไรนะ backpack แบบไปต่างจังหวัดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบัง
อ๋อแบบเหมือนสไตล์โบกรถอะไรเงี้ยนะ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่แล้วแบบเฮ้ยทำไมมาเจอบังแบบบังเอิญมากแล้วก็
คือจะบอกว่าจริงๆไม่ใช่ว่าอะไรก็คือเห็นแบบเฮ้ยเห็นแบบคนเดินถือกล้องผมว่ามันไม่ใช่ใครนะนอกจาก YouTube อะทำ YouTube อย่างเงี้ยแหละ
อ๋อใช่ใช่
ก็เลยเออลองลองทักดูใครองค์พอดูปุ๊บอ๋อนี่ฟิซาร์เออ
<laughs>
โชคดีมากเลยแล้วก็คืนนี้เดี๋ยวจะไปต่างจังหวัดด้วย
โอ้ โอ้โห
เป๊ะเป๊ะรู้สึกมันลงล็อกยังไงไม่รู้นะไอ้ยาเด็ดเด็ดเด็ดเออได้เลยได้เลย
เออเป๊ะมากเป๊ะมากทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้คำตอบบางอีกทีนึงกันนะ
ได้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 
แต่ว่าตอนนี้ไปเตะบอลได้ก่อนนะใช่ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมไปดีไหมไปไหนกระบี่
เตะบอลก่อนนะ ไปกระบี่ตรังโอ้ยไปบ่อน้ำร้อนตรังด้วยนะเอ้อโอ้ย
โอ ย
ไปเที่ยวเกาะกระบี่
โอ้บังยั่วผมเนี่ย
จริงเดี๋ยวเราไปเป็นชุดเตะบอลก่อนได้
ได้ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเตะบอลก่อนแล้วกันนะทุกคนตอนนี้ใช่ผมผมทำตัวไม่ถูกผมเซอร์ไพรส์มาก
นะเดี๋ยวเดี๋ยวป่านนี้เดี๋ยว นะ
ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบอลกับบังทุกคนบังพาผมมาดูดิ นี่
เอ้ยมันต้องยืดก่อนนะยืดก่อน
นี่เด็กแมนยูนี่เด็กเดี๋ยวได้เจอเด็กเชลซีทุกคน
ใช่ บรูโน่ เฟอร์นันเดส
<laughs> ทุกคนคือผมตื่นเต้นมากทุกคนได้เพื่อนใหม่ได้อะไรใหม่ๆทุกคนใช่นี่ขอบคุณมากครับแบร์นี่แบร์เขาเคยดูผมเลยทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะไปเตะบอลละโอ้รู้สึกมีความสุขมากเลยกับทริปนี้พอได้เจอบังรู้สึกว่าแบบ ไม่เดียวดายเลย ทุกคนครับคือหลังจากที่ผมได้ไปเตะบอลกับบังเนี่ยเราก็กลับบ้านใช่ไหมแล้วก็ไม่มีเวลาแตะกล้องเลย <laughs> ก็คือไปอาบน้ำไปละหมาดอะไรเรียบร้อยปุ๊บบังก็พาผมมาที่ตลาดอะไรมั้ง
ตลาดเปิดท้ายปัตตานี
เปิดท้ายปัตตานีทุกคนดู
มีสามวันเองนะสามวันเองศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ๋อ ศุกร์เสาร์อาทิตย์
มาเที่ยวได้นะบอกว่าหนึ่งหน้าหน้าเดินมากพระสวยมาก
ใช่
สาวก็สวยด้วยสาวก็สวยด้วย
สาวๆก็สวยด้วย
<laughs> on air นะคลิปเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวโอเค
<laughs> นี่ผมได้บังไปตากล้องแล้ว <laughs> ผมใช้บังเนี่ย <laughs> นี่ผมคุ้มเลยนะที่ผมเจอบังอะถ้าผมไม่เจอบังนะป่านนี้ผมอยู่ไหนไม่รู้ผมอาจจะอยู่ที่แบบนอนมัสยิดก็ได้ทุกคนผมอาจจะแบบไม่มีเพื่อนมาเดินเล่นแบบนี้ทุกคนนี่โชคดีมากๆที่เจอบังทุกคนนะ <laughs> บังมีอะไรแนะนำให้ผมอะแบบมาที่นี่ต้องกินอะต้องต้องลองอะ
ก็คือก๋วยเตี๋ยวลูกลูกเท่านี้เลย ลูก
ก๋วยเตี๋ยวลูกเท่านี้
เออลูกเท่านี้เลย ลูกใหญ่ลูกเดียว
ต้องลองอะผมว่า
อืมต้องลองส่วนนอกนั้นก็เป็นเนี่ย พวกเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ย
เนี่ยปกติบังมาซื้อให้ใครอะเสื้อแบบนี้
ฮะ
ปกติบังมาซื้อให้ใคร
ซื้อซื้อให้ผู้ชาย
อ๋อใช่เหรอ
<laughs> ใช่
บังแฟนเป็นผู้ชายเหรอ
ทุย
แล้ว
ล้อเล่น
<laughs>
ล้อเล่นหยอกๆครับ
อ๋อ
เออ
บังซื้อให้ใครนะ
ซื้อให้ My Love ครับ My Love
อ๋อภรรยาคนนี้อะไร
<laughs> คนเดียว
บังบังซื้อทีเดียวต้องสี่ตัวใช่ไหมบัง
เฮ้ยตัวเดียววะตัวเดียววะ
<laughs>
ที่หมาย
บังแล้วตกลงคืนนี้ไปกระบี่จริงเหรอบัง
จริงจริงไปกระบี่จริงตีสามตีสาม
โอ้ โอ้โหตีสามคืนนี้
อืม
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยทุกคนดู
อืม
เมื่อกี้ยังเสียงดังทุกคนเฮฮามากพอ ภรรยาโทรมานี่ดู
โอเคโอเค
เด้ออย่าเด้อเด้อ คนละคนเลยกับคนเมื่อกี้
เฮ้ยอะไร โอ้เมื่อกี้ไม่ใช่นี่แม่โทรมาแม่โทรมา
บังเอาจริงๆเอาจริงๆผมรู้สึกว่าผมคุ้นๆกับบังอะ
จริงเหรอ
บังทำ YouTube ป่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อยเองทำนิดหน่อยเอง
เหมือนผมเคยเห็นแต่ผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ลงไม่กี่คลิปทีไม่กี่คลิปประมาณเกือบเกือบร้อยแล้ว
ช่องช่องอะไรนะบัง
แต่ YouTube นะชื่อช่องนนน้อย Channel แต่ถ้า Facebook ชื่อช่องเด็กใต้พาเที่ยว
บังเคยทำคลิปแบบแนะนำร้านอาหารร้านร้านน้ำป่ะ
โอ้เยอะเลยเยอะเลยมีร้าน
เออเหมือนผมเคยเห็นอะ
ร้านน้ำสายมอปัตตานีรีวิวร้านพวกร้านน้ำชาเออร้านโอ้เยอะแยะเลย
อ่าใช่ใช่ผมผม ผมเคยเห็นอยู่ผมว่าแล้วผมเลยแบบกล้าขึ้นรถกับบังเนี่ย
คิดผิดแล้วแหละรู้สึก
<laughs> ตอนนี้นะฮะเรามาถึงที่ร้านก๋วยเตี๋ยวจัมโบ้ที่บังบอกแล้วนะฮะ
เปิดท้ายใช่
เดี๋ยวเราจะมาลองครับทุกคนตอนนี้เราสั่งแล้วก็รออาหารมานะครับร้านนี้อร่อยมากตามที่บังเขาบอกเดี๋ยวผมจะมาลอง
คือจะบอกว่าถ้ามาเปิดท้ายปัตตานีนะที่เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยแนะนำนะครับจริง
บังแนะนำขนาดนี้ผมเลยต้องมาลองเนี่ย
อืม จัดไป
ทุกคนครับตอนนี้นะฮะก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่งมาแล้วทุกคนดูคือลูกชิ้นใหญ่จริงๆอ่ะทุกคนดู
ใหญ่จริง
นี่
นี่
โอ้โหสุดยอดอ่ะอืม
อืมไหมเป็นไงบ้าง ไม่
รสชาติอร่อยอ่ะ
ไม่ต้องปรุงเลยนะ อืม
ผมกินแค่น้ำรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
จริงไหม มัน
เอออร่อยบังกินจัมโบ้ทั้งคำได้ป่ะ
เอาตรงๆ
ไม่จุ
ไม่จุไม่จุจริงๆนะไม่จุจริงๆนะ
<laughs>
ใหญ่กว่า อ่า โอ้ยล่ะ สุดยอดเลย
ผมลืมเลยว่าถ่ายคลิปอยู่คือแบบกินเพลินเลยอะเมื่อกี้
นะ เลยเลยนะอร่อยจริงนะผมว่าอร่อยจริงนะ
ใช่ใช่
น้ำใสคือไม่ต้องปรุงนะ
ผมไม่สนแล้วผมกินอย่างเดียวคืออร่อยจริงๆ
อืมอร่อยจริงอร่อยจริง
ผมปล่อยให้บังรีวิวเลย
อืม
ผมกินอย่างเดียวละ
ไม่แพงด้วยนะสามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทเองเหรอ
อืมสามสิบห้าบาทเอง
โอ้
แต่แต่ก่อนยี่สิบห้าเอง
เมื่อก่อนบังมากินไหนใคร
มากินกับเพื่อน
ในใจอะเพื่อนเพื่อนไหน
ฮะ
เพื่อนไหน
นี่ก็ใคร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 อย่างเดียวเลยนะ
นี่ดูดูมีล็อกแรกล็อกแรกเนี่ย <laughs> ถ้าถ้าภรรยาบังดูคลิปนี้อยู่นะฮะผมจะบอกว่าบังเจ้าชู้แล้วกัน
ไม่ได้เจ้าชู้แค่เอ็นดูทุกคน
อืมแล้วก็คืนนี้อย่างที่บอกก็คือไปกระบี่ทุกคน
อืม
ซึ่ง
จริง
ตื่นเต้นมากเลยไม่รู้จะเป็นยังไง
สุดยอดเลยนะบอกให้น่าไปมากเดี๋ยวกระบี่จะพาจะพาฟิซัสไปเที่ยวที่ที่แบบฟิซัสไม่เคยไป
โอ้ตื่นเต้น
เออสุดยอดตื่นเต้นนะผมตื่นเต้นเหมือนกัน
ใช่ แล้วก็หลังจากนี้มันจะพาผมไปร้านน้ำชาใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอเคแสดงว่าคลิปนี้ยังไม่จบทุกคนนะก็
อืม
รอเจอประเดี๋ยวครับทุกคน
โอเค
บรรยากาศน่านั่งมากโอเค
ใช่ครับ
บังครับวันนี้มีอะไรแนะนำไหม
วันนี้มีเลยบอกว่าร้านเขามีทุกอย่างนะเป็นร้านน้ำชาที่มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างเลย
ตั้งแต่ข้าวน้ำชาโรตีเอยอะไรต่างๆครบหมดเลยครับผม
โอเคเดี๋ยวจะไปนั่งกินกัน
โอเค
Thousand years later.
คือสนุกมากๆ ได้เพื่อนใหม่ได้อะไรใหม่ๆทุกคนเนี่ยบังพาผมมาที่ร้านน้ำชา
โอ้
สุดยอดจริงๆร้านเนี้ยร้านโกปีบังใช่
ใช่ครับ
อาหารอร่อยแล้วก็บรรยากาศสวยแล้วก็แบบเออ relax สำหรับคลิปนี้นะบังก็น่าจะจบไปแค่นี้ทุกคนนะเพราะว่า
โอเค
เราต้องไป
ไปเตรียมกระบี่ต่อเลยนะ
ใช่ ใช่แต่ว่าทุกคนก็รอดูคลิปหน้าแล้วกันนะติดตามคลิปหน้าว่าจะเป็นยังไงต่อว่า
โอเคนะครับ โอเค ครับผม
จะไปเจออะไรบ้างในในในวันพรุ่งนี้ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะ
ใช่ โอเค
สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะทุกคนแล้วก็
โอเค
ไปบ๊ายบายครับทุกคน
ไป บ๊ายบายครับ